บรรยากาศการสอบสัมภาษณ์เพื่อไปทำงานที่รัฐอิสราเอลในงาน Job Expo 2023 ก่อนไปรับชมคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้กรมการจัดหางานมีงานใหญ่ประจำปีก็คืองาน Job Expo Thailand 2023 เพื่อให้คนไทยมีงานทำจะจัดงานตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 10 มิถุนายน จะรวบรวมตำแหน่งงานเพื่อให้คนไทยได้ทำงานมากกว่า 500,000 อัตรา ซึ่งใน 500,000 อัตรามีงานของต่างประเทศด้วยนะครับ พวกเราที่สมัครไปทำงานอิสราเอลรุ่นที่ 17 ก็ได้รับเกียรติในการเข้าร่วมงานนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นตัวอย่างให้ผู้ที่สนใจสมัครไปทำงานอิสราเอลได้เห็นขั้นตอนกระบวนการการ สัมภาษณ์งานเพื่อไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ วันนี้ผมก็เลยเอาบรรยากาศ ที่อยู่ในงานมาให้พวกเราได้รับชมกัน ก่อนอื่นต้องให้เครดิตนะครับ ภาพบางส่วนผมเอามาจากเพจไปกับ TAC Thailand นะครับ รบกวนทุกคนที่เป็นแฟนคลับช่อง Lungnoi ไปกดติดตามเพจไปกับ TAC Thailand ด้วยนะครับ บรรยากาศก็เริ่มต้นจากคนที่จะต้องเข้ารับการสัมภาษณ์ในวันนี้ก็คือวันที่ 8 มิถุนายนนะครับ พวกเราได้เดินทางมาตั้งแต่ วันที่ 7 มาแล้วนะครับ มีกระบวนการถ่ายรูป มีการตรวจเอกสารนะครับ มีการคัดกรองตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนแล้วนะ โดยรถบัสนี้จะเดินทางจากกระทรวงแรงงานไปที่ในงานนะครับ ซึ่ง จัดที่ ไบเทคบางนา ก็เป็นรถที่มีให้บริการฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เมื่อไปถึงในงานนะครับ ก็ต้องเข้าไปที่ห้องสัมภาษณ์คนหางานไปทำงาน ที่รัฐอิสราเอลนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะจัดกระบวนการอะไรของเขานะครับ เพื่อ นั่งรอสัมภาษณ์ กระบวนการในห้องนี้นะครับ ก็จะมี การทำงานอยู่ 4 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็นั่งนะครับ รอสัมภาษณ์เขาจะมีการจัดเรียงลำดับคิวให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการสอบสัมภาษณ์นะครับ ที่เจ้าหน้าที่เขาจะสอบสัมภาษณ์แบบ1ต่อ1ก็คือเจ้าหน้าที่1คน แล้วก็ผู้ที่เข้ารับการสอบสัมภาษณ์1คนนะครับ หากคุณผ่านขั้นตอนนี้นะครับ คุณจะเข้าสู่ขั้นตอนที่3ก็คือจุดส่งเอกสารเพื่อตรวจสุขภาพนะครับ จากนั้นเมื่อคุณผ่านขั้นตอนส่งเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นขั้นตอนที่4ก็คือขั้นตอน จุดคัดกรองเพื่อตรวจสุขภาพนะครับ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลปิยเวชนะครับ มาทำการคัดกรองพวกเรานะครับ เมื่อท่านผ่าน 4 ขั้นตอนเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปท่านจะต้องไป ตรวจสุขภาพนะครับที่โรงพยาบาลปิยเวช จะมีรถมารับพวกเรานะครับเราก็จะเดินทางจาก สถานที่จัดงานไปที่โรงพยาบาลนะครับรถมีบริการให้ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับทีนี้ในบรรยากาศวันนี้ท่านจะได้รับเกียรติเป็นพิเศษนะครับที่มีผู้บริหารหลายๆระดับเลยนะครับมาให้กำลังใจแล้วก็มาให้ข้อคิดนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานนะครับท่านสุรชัยชัยตระกูลทองนะครับท่านก็ให้มาให้ข้อคิดนะครับเป็นข้อคิดที่ดีเลยเดี๋ยวผมแยกข้อคิดของท่านไว้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ผม ฟังแล้วประทับใจนะครับ แล้วก็มีท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับท่านอดุลแสงสิงแก้วนะครับก็มาให้กำลังใจกับทุกคนนะครับรวมทั้งท่านอธิบดีนะครับก็มาให้กำลังใจก็ผู้บริหารเกือบทุกระดับนะครับมาให้กำลังใจก็ถือว่าทุกท่านได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงมากๆนะครับ กิจกรรมแบบนี้จะมีไปอีก2วันนะครับก็คือผู้ที่เข้ารับการสัมภาษณ์ในวันที่9และวันที่10มิถุนายนนะครับก็เอามาฝากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศนะครับ ในรุ่นต่อไปนะครับซึ่งผมได้ยินแวบๆว่ามีมิถุนาอาจจะมีอีกนะครับเพราะว่าเห็นเพื่อนมาโพสต์ในกลุ่มอันนี้ผมไม่ได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่นะครับ เป็นข้อมูลที่เพื่อนโพสต์ลงมาในกลุ่มนะครับ ก็ฟังหูไว้หูละกันนะครับไม่ยืนยันเพราะว่าผมไม่ได้รับข้อมูลเองเนาะแต่ถ้าเป็นเดือนหน้านะครับเดือนกรกฎาคมจะไม่มีกระบวนการแบบนี้แล้วนะครับจะเป็น มาสัมภาษณ์และตรวจโรคเพียงวันเดียวนะครับไม่ได้แบ่งเป็น2วันเหมือนรุ่นพิเศษรุ่นนี้แล้วนะครับ ก็วันนี้เอาบรรยากาศมาฝากให้เพียงเท่านี้นะครับก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ